กรรมที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับก็คือทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่เสด็จสวรรคาลัย มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยนำโดยรองศาสตราจารย์วีรพลทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นประธานในพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์หน้าอาคารช่วงเกษตรศิลป์พร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารและศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นได้ร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที จากนั้นนักศึกษาบุคลากร ได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัย เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อมหาวิทยาลัยแม่โจ้และปวงชนชาวไทย ถือเป็นพิธีสะท้อนให้เห็นถึงความจงรักภักดี
ครับ
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ยังคงสืบต่ออยู่ในหัวใจคนไทยทุกๆคนต่อไปค่ะ